เคล็ดลับกู้ผิวสวยภายใน สิบห้า วันสไตล์มาดามเดียนะคะ ก่อนที่เดียจะไปทำงานทุกวันเนี่ย เราจะต้องเจอมลภาวะ เราจะต้องเจอแสงแดดที่จะทำให้เราต้องผิวหมองคล้ำได้นะคะ ตื่นเช้าทุกวันเดียนะคะ ก็จะชงคอลลาเจนก่อนไปทำงานทุกวันเลยนะคะ เรารินน้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ในหนึ่งแก้ว แล้วนี่เลยค่ะ เราก็ชงคอลลาเจนสองซองนะคะ นี่สองซองใส่ลงไปเลยนะคะ ในหนึ่งแก้วนะคะ นี่ ดูการละลายของคอลลาเจนนะคะ นี่ สีเข้มข้นสดใสมากมาย สวยงามสดชื่นมาก กลิ่นหอมทับทิมนะคะ ละลายน้ำง่ายมาก อืม ที่สำคัญนะคะ คอลลาเจนตัวนี้เนี่ยไม่คาว ดื่มง่าย รสชาติเปรี้ยวอมหวานนิดๆหน่อยๆนะคะ เวลาเรากลับจากทำงานเย็นๆนะคะ รู้สึกเหนื่อยล้านะคะ เราดื่มคอลลาเจนตัวนี้เข้าไปจะช่วยทำให้เราเนี่ยหายอ่อนล้าได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้ผิวเราเนี่ยใสเร่งด่วนเพิ่มมากขึ้นนะคะ เราสามารถเพิ่มปริมาณการดื่มคอลลาเจนได้นะคะ ถ้าจะให้ดีที่สุดแล้วก็เสถียรสุดเนี่ยคือเราจะดื่มคอลลาเจนตอนเช้าสองซองนะคะ แล้วก็ก่อนนอนอีกสองซองนะคะ แล้วหลังจากที่ สิบสี่ วันเราดื่มไปแล้วเนี่ยเราจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงผิวเนี่ยจะเริ่มกระจ่างใสขึ้นนะคะ พวกสิว พวกรอยดำ พวกรอยฝ้าเนี่ยจะเริ่มกระจ่างเห็นได้ชัดเลยแบบ แล้วก็ผิวเราเนี่ยนะคะ จะนุ่มลื่นดูผิวมีสุขภาพดี ผิวอมน้ำ แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ย เวลาเราออกไปข้างนอกไปเจอแสงแดดอะ ผิวเราจะรู้สึกสะท้อนกับแสงแดดเลยนะคะ สิบสี่ วัน สิบห้า วันเท่านั้นนะคะ ผิวเริ่มใสเริ่มดีขึ้นค่ะ กลูต้าโกลว์คอลลาเจนค่ะ อย่าลืมไปลองตำกันนะคะ เคล็ดลับดีๆ สไตล์มาดามเดียค่ะ